อ่ะโอเคนะคะ เดี๋ยวครูขอบันทึกนะคะ การสอนการกำเนิดเอกภพนะคะ และวิวัฒนาการของเอกภพมันก็เหมือนกับชีวิตมนุษย์เราเนาะเรามีการเกิดแล้วก็ต้องมีการวิวัฒนาการ ในชีวิตของเราว่าเออจากเด็กจากเด็กเนาะก็จะต้องมีการเจริญเติบโตแขนขากระดูกเออมีการเกิดเจริญเติบโตด้านกล้ามเนื้อแต่อันนี้ในเมื่อเราเรียนเกี่ยวกับเอกภพนะคะ เราก็จะมีการพูดถึงการกำเนิดและวิวัฒนาการของเอกภพค่ะ นักเรียนทุกคนเปิดหน้าเจ็ดค่ะ หน้านี้นะ ครูจะพูดค่อนข้างไวนะคะ ลูกขาขีดเส้นตามครูเลย พารากราฟแรก พารากราฟแรก พารากราฟว่าบรรทัดนะ ในระหว่างวิวัฒนาการของเอกภพ ในระหว่างวิวัฒนาการของเอกภพจะมีการเปลี่ยนแปลงทั้งหมดสามอย่างค่ะ มีการเปลี่ยนแปลงทั้งหมดสามอย่าง หนึ่ง สสารขีดไปเลยค่ะ หนึ่ง สสาร สอง อุณหภูมิ สาม ขนาดค่ะ เอาใหม่นะ ในระหว่างวิวัฒนาการของเอกภพจะมีการเปลี่ยนแปลงทั้งหมดสามอย่าง คือ หนึ่ง สสาร สอง อุณหภูมิ แล้วก็สาม ขนาดออกข้อสอบนะคะ เราจะมาขอเริ่มที่ อันแรกค่ะ อุณหภูมิ ในระหว่างที่เอกภพมีการวิวัฒนาการ อุณหภูมิของเอกภพจะลดลง คือจากเริ่มแรกอะค่ะ จากที่มันระเบิดปึ้ง เอกภพมีการระเบิดครั้งยิ่งใหญ่ที่ชื่อว่า Big Bang นะ เริ่มต้นเอกภพคือมีการระเบิดครั้งยิ่งใหญ่ที่ชื่อว่า Big Bang จากนั้นมันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงทั้งหมดสามอย่าง สสาร อุณหภูมิ และเอกภพ เริ่มที่อุณหภูมิ ตอนแรกมันร้อนมากใช่ไหม หลังจากนั้นอุณหภูมิก็จะลดลง ลดลง ลดลง ขีดเส้นใต้คำว่าอุณหภูมิของเอกภพลดลงค่ะ ขนาด ขนาดมันก็จะฟูใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น ให้นึกถึงขนมสายไหม ขนมสายไหม เราอะค่ะ จะเอาน้ำตาลหนึ่งก้อนใส่ไปในเครื่องทำสายไหม แล้วมันก็จะปั่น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 ให้มันฟู นั่นแหละค่ะ เอกภพก็จะขยายตัวใหญ่ขึ้นเหมือนขนมสายไหม สอง ขีดเส้นไปค่ะ ขนาดของเอกภพจะเพิ่มขึ้น และอย่างที่สามค่ะ อย่างที่สาม มันจะเกิดสสารต่างๆขึ้นมาในเอกภพ อย่างที่สาม มันจะมีอะไรเกิดขึ้นมาในเอกภพหลังจากการระเบิด เช่นอะไร เออ เช่นอะไร มีพวก มีพวก กาแล็กซี่ อย่างเงี้ยเป็นต้นเกิดขึ้นมา ทันนะคะ มีสามอย่างเปลี่ยนแปลง ยังไงบ้าง ออกข้อสอบ ต่อมาค่ะ จำได้ไหมที่ครูบอก พอมันมีสสารปิ้งเกิดขึ้นมา สสารในเอกภพค่ะลูก มันก็จะเกิดการรวมตัวกัน เหมือนพายุ สสารในเอกภพ มันก็จะเกิด มันมีการรวมตัวกัน เกิดเป็น กาแล็กซี่ค่ะ เกิดเป็นกาแล็กซี่ ดังนั้นถ้าครูถามในข้อสอบถามว่า หลังจากเอกภพเกิดขึ้น สสารรวมตัวกันกลายเป็น กาแล็กซี่ โอเค ดูรูปนี้นะคะ รูปนี้นะคะ นักเรียน นักเรียน มองที่ ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ค่ะ เห็นไหมคะ เห็นนี้นะ อ่ะ คำแรกค่ะ ที่มัน ที่ที่มันคำแรก ที่มันจะเป็น เอ่อ สีเหลืองๆ คล้ายๆกับ ชื่ออะไรนะ คล้าย คล้ายๆกับสายฟ้า โฟตอนค่ะ มันคือโฟตอนค่ะ ต่อมานะคะ จุดแดงๆ จุดแดงๆ มันคือควาร์กค่ะ ควาร์ก ควาร์กประจุเท่าไหร่ ประจุลบเศษหนึ่งส่วนสามค่ะ ต่อมาจุดเหลือง จุดเหลืองคือควาร์กค่ะ ควาร์กประจุบวกเศษสองส่วนสามค่ะ เหมือนครูกำลังอธิบายคำศัพท์อยู่นะ ต่อมาค่ะลูก จุดสีน้ำเงิน เห็นนะคะ จุดสีน้ำเงินคือแอนติควาร์กค่ะ แอนติควาร์กของประจุบวกเศษหนึ่งส่วนสาม ทันใช่ไหม แอนติควาร์กของประจุบวกเศษหนึ่งส่วนสาม แล้วก็ต่อมาค่ะลูก จุดสีเขียว แอนติควาร์กของประจุลบเศษหนึ่งส่วนสาม ทันนะ ต่อมาค่ะลูก กลมๆ แล้วมีขีดประจุขีดลบตรงกลาง เรียกว่าอิเล็กตรอน ให้ทันนะคะ กลมๆ ลบตรงกลาง เรียกว่าอิเล็กตรอน กลมๆ มีบวก เรียกว่าโพซิตรอน กลมๆมีบวกเรียกว่าโพซิตอน กลมๆเฉยๆนิวทริโน กลมๆเฉยๆสีแดงนะคะนิวตริโน กลมๆสีฟ้าแอนตินิวตริโน กลมๆสีฟ้าแอนตินิวตริโน แล้วก็ต่อมาก็จะมีนิวตรอนโปรตอนหรือนิวเคลียสของไฮโดรเจน อะตอมของไฮโดรเจนนิวเคลียสของฮีเลียมอะตอมของฮีเลียมสุดท้ายกลายเป็นกาแล็กซี่ สุดท้ายกลายเป็นกาแล็กซี่นะคะ เด็กๆดูให้ดีนะ เริ่มเริ่มต้นจากตรงนี้เห็นไหมเล็กๆค่อยๆขยาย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 สุดท้ายกลายเป็นกาแล็กซี่รูปแบบต่างๆ เห็นนะคะนี่ค่ะ ครูจะบอกว่าวิชาดาราศาสตร์เป็นจุดกำเนิดของสิ่งมีชีวิตทุกชนิดเลยนะ อ่ะ ตั้งใจฟังสิ่งที่ครูพูดให้ดี ต่อไปนี้ครูจะอธิบาย ภายในไม่เกินสิบนาทีจบ ฟังให้ดีนะ อธิบายตั้งแต่กำเนิดเอกภพที่ชื่อว่า Big Bang จนถึงเกิดเป็นกาแล็กซี่ค่ะ พร้อมนะคะ บรรทัดนี้ค่ะลูก พารากราฟที่สอง พารากราฟนี้ นี่นะ โอเค พร้อมนะคะ เอกภพค่ะ เริ่มแรกเลยนะ ให้หนูนึกถึงห้องดาราศาสตร์ เดี๋ยวมาเดี๋ยวค่อยเรียนเนาะ ตอนแรกอะค่ะ ก่อนเปิดไฟ ห้องจะเป็นสีดำ นึกภาพตามครูป่านนะ ก่อนเปิดไฟอะห้องจะเป็นสีดำ นี่คือเอกภพ หลังจากนั้นค่ะ หลังจากนั้นนะ มันก็จะเกิดการระเบิดครั้งยิ่งใหญ่ที่ชื่อว่า Big Bang ค่ะ บุ้ง นะ บึ้งใหญ่ๆเลยที่ชื่อว่า Big Bang ฟังให้ดี พอเกิดระเบิดที่ชื่อว่า Big Bang ปึ้งขึ้นมา แป๊บเดียว คือช่วงค่ะ ช่วงก่อนขีดเส้นใต้ไป ช่วงก่อน สิบ ยกกำลังลบหกวินาทีออกข้อสอบค่ะ ช่วงก่อน สิบ ยกกำลังลบหกวินาทีหลังจากเกิด Big Bang คือเสี้ยววินาทีเดียวอะค่ะ หลังที่มันเกิด Big Bang มันจะมีสสารเกิดขึ้นมาค่ะ มันจะมีสสารเกิดขึ้นมาค่ะ นะ สสารที่เกิดขึ้นมาเนี้ยค่ะ เกิดขึ้นมาอยู่ในรูปของ อนุภาคมูลฐาน สสารที่เกิดขึ้นมาเนี้ยค่ะ อยู่ในรูปของอนุภาคมูลฐาน ขีดเส้นใต้คำว่าอนุภาคมูลฐานหรือ elementary particle ค่ะ สรุป หลังเกิดบิ๊กแบงมาแป๊บหนึ่งมีสิ่งที่ชื่อว่าอนุภาคมูลฐานเกิดขึ้นค่ะ ต่อมา ต่อมานะ มันมีอนุภาคมูลฐานใช่ไหม มันก็จะมีสิ่งที่เกิดขึ้นมาพร้อมกับอนุภาค ชื่อว่าปฏิอนุภาค ปฏิอนุภาคคืออะไร ปฏิอนุภาคคือสิ่งที่หน้าตาเหมือนอนุภาคเลย สิ่งที่หน้าสิ่งที่หน้าตาเหมือนเหมือนยาย่าที่มีกระสลองซองซองปีบอะ มีกระสลองใช่ไหม ก็จะมีอีซองปีบขึ้นมา แต่อีซองปีบเนี่ย จะต่างนิสัยกันทุกอย่างเหมือนกัน ต่างที่นิสัยก็คือประจุต่างกันแค่นั้น เอาใหม่นะ มีอนุภาคเกิดขึ้นมาครูใช้ตัวย่ออนุภาค ก็จะมีสิ่งที่ชื่อว่าปฏิอนุภาคเกิดขึ้นมาค่ะ พร้อมกัน นะ เสร็จแล้วค่ะ ตั้งใจฟัง อนุภาคกับปฏิอนุภาคกระสลองซองปีบ มันก็จะเกิดการรวมตัวกันกอดกันขึ้นมา เกิดการรวมตัวกัน ด้วยกระบวนการที่ชื่อว่า annihilation หรือกระบวนการประลัยค่ะ นะ มันจะเกิดกระบวนการที่ชื่อว่ากระบวนการประลัย annihilation กระบวนการประลัยเนี้ยค่ะ มันทำให้ฟังครูให้ดีนะ กระสลองคืออนุภาค แล้วก็มีปฏิอนุภาคคือซองซองปีบ กระบวนการประลัยจะทำให้ทั้งอนุภาคและปฏิอนุภาครวมกันเกิดขึ้นมากลายเป็นพลังงานค่ะ เห็นไหม จากสสารกลายเป็นพลังงาน เอาใหม่นะ สสารกลายเป็นพลังงานได้ยังไง สสารที่ชื่อว่าอนุภาคกับสสารที่ชื่อว่าปฏิอนุภาครวมตัวกัน ด้วยกระบวนการที่ชื่อว่ากระบวนการประลัย ได้สิ่งที่ชื่อว่าพลังงานออกมา ฟังให้ดีนะ แต่ ตอนนี้ครูอยู่ที่บรรทัดที่สี่ละ ตรงนี้ ดูนะคะ ครูอยู่ตรงนี้นะ เนี่ยนะ ต่อมาค่ะลูก แต่เนื่องจากว่า อนุภาคอ่ะ มันมีเยอะกว่าปฏิอนุภาคมากๆ เข้าใจปะ สสารที่ชื่อว่าอนุภาคเนี่ยค่ะ มันมีเยอะกว่าปฏิอนุภาคมากๆ มันเป็นยังไงต่อ มันก็จับคู่กันจับคู่กันจับคู่กันทำให้อนุภาคเหลือ โอเคนะ อนุภาคมันเหลือเหมือนลมประมาณว่าห้องหนึ่งอ่ะ มีทั้งหมดสามสิบคน ผู้หญิงยี่สิบผู้ชายสิบถูกไหม มีผู้หญิงยี่สิบผู้ชายสิบ เขาก็จับคู่กันเลยเหลือผู้หญิง อืมเลยเหลือผู้หญิงที่ไม่โดนจับคู่ โอเค ตอนนี้ในเอกภพของเรามีอะไรเกิดขึ้นบ้างคำตอบคือหนึ่ง มีพลังงานเกิดขึ้น จากกระบวนการประลัย ที่อนุภาคจับกับปฏิอนุภาค มีพลังงานเกิดขึ้นนะ สอง มี อนุภาค ที่ ไม่ได้ไปจับกับใครอ่ะหลงเหลืออยู่ในเอกภพ โอเค ครูขาอนุภาคคืออะไรนักเรียนทุกคนเปิดไปที่หน้าแปด ใครก็ได้เปิดเปิดเปิดกล้องแล้วเปิดหน้าแปดให้ดูหน่อยจะได้รู้ว่าอยู่ตรงไหน นี่เปิดไปที่หน้าแปด นะคะ เปิดหน้าแปดนะตรงนี้นะโอเคครับขอบคุณครับภูวดล นะ อ่ะปิดกล้องเลยลูก นักเรียนเปิดไปที่หน้าแปดครูจะบอกว่า ตรงนี้สำคัญมาก หน้าแปดค่ะตรงความรู้เพิ่มเติม หน้าแปดตรงความรู้เพิ่มเติมเห็นไหม อนุภาคมูลฐาน ใช้ชื่อย่ออนุภาคนะ อนุภาคมูลฐาน เป็นอนุภาคที่เล็กที่สุด เป็นอนุภาคที่เล็กที่สุดไม่สามารถแบ่งย่อยได้อีกแล้ว นี่คืออนุภาคมูลฐานเป็นอนุภาคที่เล็กที่สุดไม่สามารถแบ่งย่อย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 ได้อีกแล้ว มีอะไรบ้างขีดเส้นไปนะ ควาร์กค่ะ นะนักเรียนสามารถพูดตามครูได้แต่ไม่ต้องเปิดไมค์นะควาร์กพูดเหมือนเงี้ยเหมือนเหมือนจะขากอะควาร์กเวลาไปเรียนต่อไม่ต้องอายใครครูมั่นใจสถาบันที่ครูจบ ครูบาอาจารย์ที่ครูจบพูดชัดพูดถูกแน่นอนนะ อ่ะ อ่ะ ควาร์ก Q U A R K ครูมาจากสารศาสตร์เนาะขอสอ spell แบบสารศาสตร์ Q U A R K นะคะควาร์กนะคะ ต่อมาที่สอง ควาร์กอ่ะ อนุภาคตัวที่สองนอกจากควาร์กก็จะมีอนุภาคที่ชื่อว่าอิเล็กตรอนนะคะ อิเล็กตรอนนะ อีกอันหนึ่งที่ต้องรู้จักอนุภาคที่ต้องรู้จักอีกหนึ่งตัวคือนิวตริโนค่ะ นิวตริโนนะคะ รู้จักหลักๆสามตัวนะรู้จักหลักๆสามตัวพอมีควาร์กค่ะก็ต้องมี แอนตี้ควาร์กเอ้ยโทษค่ะเออพอมีอนุภาคก็ต้องมีปฏิอนุภาคถูกไหมมีอนุภาคก็ต้องมีปฏิอนุภาคปฏิอนุภาคคืออะไร คือ สิ่งที่เหมือนกับอนุภาคเลย เหมือนอนุภาคตัวนั้นเลยแต่แค่มีประจุไฟฟ้าต่างกัน ตัวอย่างเช่นค่ะ ถ้าอนุภาคชื่อควาร์ก อนุภาคชื่อควาร์กปฏิอนุภาคของควาร์กคือแอนติควาร์ก โอเคนะ ถ้าอนุภาคชื่อควาร์ก ปฏิอนุภาคของควาร์กคือแอนติควาร์ก ถ้าอนุภาคชื่ออิเล็กตรอน ถ้าอนุภาคชื่ออิเล็กตรอน ปฏิอนุภาคของอิเล็กตรอนจะชื่อว่าโพซิตรอน อิเล็กตรอนมีประจุลบเห็นไหมโพซิตรอนก็เลยมีประจุบวก ต่อมาค่ะลูก ต่อมานะคะ เอ่อ เหมือนกันนิวนิวตริโน ถ้าอนุภาคเนี่ยค่ะชื่อว่านิวตริโน ถ้าอนุภาคชื่อว่านิวตริโน ปฏิอนุภาค ของนิวตริโนจะชื่อว่าแอนตินิวตริโน ทันนะเอาใหม่นะ อนุภาคชื่อควาร์กปฏิอนุภาคของควาร์กชื่อแอนติควาร์ก อนุภาคชื่ออิเล็กตรอน ปฏิอนุภาคของอิเล็กตรอนชื่อโพซิตรอน อนุภาคชื่อนิวตริโนปฏิอนุภาคของนิวตริโนชื่อแอนตินิวตริโน ดูให้ชัดค่ะ หน้าแปดค่ะ หน้าแปดตรงนี้นะ สำคัญมาก ดอกจันแปดล้านดวง นะ อ่ะ ต่อมาตอนนี้ทุกคนจะเข้าใจว่า อนุภาคกับปฏิอนุภาคต่างกันอย่างไรแล้วนะคะชนิดใครชนิดมันนะกาสลองต้องคู่กับสองปีกนะคะโอเคนะ ต่อมาค่ะลูก ต่อมานะ ตอนนี้ในเอกภพมีอะไรหลงเหลืออยู่บ้าง หลังจากเกิดกระบวนการประลัย กระบวนการประลัยคืออะไรคือกระบวนการที่อนุภาคกับปฏิอนุภาคมารวมตัวกัน แล้วได้เป็นพลังงานเกิดขึ้นมาสรุปณตอนนี้เอกภพหลังเกิดบิ๊กแบง มีพลังงานเกิดขึ้น กับมี เอ่อเรียกอะไรอะ อนุภาคที่ไม่โดนจับคู่ เข้าใจปะถ้าเกิดจับคู่แล้วจะกลายเป็นพลังงานปิ๊บหายไปนะคะ ลูกขาตั้งใจฟังครูให้ดี พลังงานเนี้ยค่ะออกข้อสอบนะ พลังงานที่เกิดขึ้นอยู่ในรูปของสิ่งที่ชื่อว่าโฟตอนค่ะ P H O T O N ค่ะ P H O T O N โฟตอนค่ะ หรือว่าสระโอฟอฟันก็ได้ตอเต่าออ่างนอหนูนะคะโฟตอน ต่อมานะ ต่อมานะ พอเอกภพค่ะ เหลือแต่ พลังงานใช่ไหม กับอนุภาคที่ไม่โดนจับคู่ รอแป๊บหนึ่ง อุณหภูมิของเอกภพมันก็จะเย็นตัวลง เย็นตัวลง เย็นตัวลง เพราะอะไร เอกภพมันหนาวใช่ไหมคะ อุณหภูมิเอกภพจะเย็นตัวลง เย็นตัวลง เย็นตัวลง ทำให้ตั้งใจฟังครูให้ดี มันจะเหลือควาร์กค่ะ มันจะเหลืออนุภาคที่ชื่อว่าควาร์กที่มันเป็นโสด มันไม่มีใครมาจับคู่ ไม่มีแอนตี้ควาร์กมาจับคู่แล้ว ควาร์กที่เป็นโสด เขาก็จะเปลี่ยว เขาก็เลยจับตัวกันเอง อ่า เห็นไหม อนุภาคที่ชื่อว่าควาร์ก เขาก็จะรวมตัวกันเอง กลายเป็นสิ่งที่ชื่อว่า โปรตอนค่ะ ควาร์กจะรวมตัวกันเอง กลายเป็นสิ่งที่ชื่อว่าโปรตอนค่ะ โปรตอนขีดเส้นไป ย้ำนะคะ โปรตอนมีชื่ออีกอย่างหนึ่งว่า นิวเคลียสของไฮโดรเจน ขีดเส้นใต้ค่ะ ควาร์ก จะรวมตัวกันเอง กลายเป็น โปรตอน แต่โปรตอนเนี้ยมีชื่อเรียกอีกอย่างหนึ่งว่านิวเคลียสของไฮโดรเจนค่ะ นอกจากควาร์กรวมตัวกันเป็นโปรตอน นะ ควาร์กยังรวมตัวกันเป็นนิวตรอนอีกค่ะ เดี๋ยวนะ สรุปว่าควาร์กรวมตัวกันได้เป็นอะไรบ้าง โปรตอนกับนิวตรอนสองตัวค่ะ แต่โปรตอนมีชื่อเรียกอีกอย่างหนึ่งนะ ว่านิวเคลียสของ ไฮโดรเจน ดังนั้นค่ะ ถ้าครูถาม ธาตุแรกที่เกิดในเอกภพคืออะไร ตอบไฮโดรเจนค่ะ ต่อมา พารากราฟสุดท้าย พารากราฟสุดท้าย ตรงนี้ นะคะ หลังจากนั้นค่ะ ผ่านไปสามนาที สามนาทีจากอะไรครูสามนาทีหลังจากเกิดบิ๊กแบง หลังจากนั้นผ่านไปสามนาทีหลังเกิดบิ๊กแบง อุณหภูมิเอกภพจะค่อยๆเย็นตัวลง เย็นตัวลง เย็นตัวลง จนเหลือประมาณขีดเส้นใต้ค่ะ หนึ่งพัน ล้านเคลวินนี่เย็นแล้วนะ จนอุณหภูมิเหลือ หนึ่งพัน ล้านเคลวินค่ะ นะ นักเรียนจำได้ไหมเมื่อกี้นี้มีอะไรเกิดขึ้น มีโปรตอนใช่ไหม มีนิวตรอนเกิดขึ้นใช่ไหมคะ จากการรวมตัวกันของควาร์ก หลังจากนั้นผ่านไปสามนาทีค่ะ โปรตอนกับนิวตรอน จะรวมตัวกันเองค่ะ โปรตอนกับนิวตรอนจะรวมตัวกันเอง กลายเป็นนิวเคลียสของธาตุฮีเลียมค่ะ โปรตอน กับนิวตรอน ที่เกิดจากควาร์กรวมตัวกันน่ะ โปรตอนกับนิวตรอนจะรวมตัวกันกลายเป็น นิวเคลียสของฮีเลียมค่ะ นิวเคลียสของฮีเลียมนะ ดังนั้นในเอกภพค่ะ ก็จะเกิดสองอย่างขึ้นมาละ เกิดนิวเคลียสของไฮโดรเจน แล้วก็นิวเคลียสของฮีเลียมค่ะ ใกล้หมดแล้วค่ะ เปิดไปที่หน้าแปด วันนี้ครูป่านสอนถึงแค่นี้นะ แค่นี้พอ เนี่ย เปิดไปที่หน้าแปดค่ะ ใครเปิดแล้วหน้าแปด เปิดขอเปิดคนนึงหน่อยเร็ว เปิดจอยครูดูหน่อยคนนึงเร็ว โอเค ขอบคุณณัฐวุฒิ เอ่อ อัธวุฒิ ขอบคุณภูวดลค่ะลูกปิดได้เลย ต่อมาค่ะลูก ต่อมานะ ที่เวลาประมาณ สามแสน ปีค่ะลูก หลังเกิดบิ๊กแบง เออ สามแสน ปีผ่านไปหลังเกิดบิ๊กแบง อุณหภูมิของเอกภพเขาก็จะเย็นตัวลง เย็นตัวลง เย็นตัวลง เย็นตัวลงอีกประมาณ ห้าพัน เคลวินค่ะ เออ โทษค่ะ เย็นตัวลงเหลือ เหลือประมาณ ห้าพัน เคลวิน เคลวินกับเซลเซียสไม่เหมือนกันนะ เออ สรุป ตอนนี้เอกภพมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง มีนิวเคลียสของไฮโดรเจน แล้วก็มีนิวเคลียสของฮีเลียม ฟังให้ดีนะ ลูกขา อะตอมเกิดขึ้นได้ยังไง ครูป่านจะเล่าให้ฟัง อะตอมอ่ะ มันต้องมีหัวใจก่อน หัวใจก็คือนิวเคลียส หัวใจคือนิวเคลียส นิวเคลียสได้แก่อะไร โปรตอนกับนิวตรอน โปรตอนกับนิวตรอน แล้วก็มีอิเล็กตรอน วิ่งรอบๆ แล้วก็มีอิเล็กตรอนวิ่งรอบๆ โอเคนะ มีอิเล็กตรอนวิ่งรอบๆนิวเคลียส แต่ว่า เอกภพมีอะไรเกิดขึ้นมาบ้าง เอกภพมีอะไรเกิดขึ้นมาบ้าง เอกภพมี เอกภพตอนเนี้ยมีแค่นิวเคลียสถูกไหม นิวเคลียสของทั้งไฮโดรเจน แล้วก็นิวเคลียสของไฮของฮีเลียม ทั้งสองตัวเนี่ยยังไม่มีอะไรเป็นอะตอมเลย การที่จะมีอะตอมได้ เขาต้องมีอิเล็กตรอนค่ะ การที่จะเป็นอะตอมได้ เขาต้องมีอิเล็กตรอนวิ่งรอบๆ ดังนั้น พออุณหภูมิเอกภพเย็นตัวลง เย็นตัวลง เย็นตัวลง อนุภาคที่ชื่อว่า อิเล็กตรอน จากที่มันวิ่ง พอเอกภพเย็นตัวลง มันก็จะเคลื่อนที่ช้าลง ช้าลง ช้าลง นิวเคลียสของไฮโดรเจนและนิวเคลียสของฮีเลียม มันจ้องอยู่ละ มันจ้อง จ้องอิเล็กตรอน มันจ้องจะจับอิเล็กตรอนเพื่อเข้ามาหาตัวเขา เขาอยากให้ตัวเองเป็นอะตอม ดังนั้นค่ะ พออิเล็กตรอนวิ่งช้าลง พออิเล็กตรอนวิ่งช้าลงค่ะ นิวเคลียสของไฮโดรเจน และนิวเคลียสของฮีเลียม ก็จะไปจับ อิเล็กตรอนด้วยแรงที่ชื่อว่าแรงแม่เหล็กไฟฟ้าขีดเส้นใต้ค่ะ นิวเคลียสของไฮโดรเจน และนิวเคลียสของฮีเลียม ก็จะไปจับอิเล็กตรอนเข้าหาตัวเอง โดยใช้แรงที่ชื่อว่าแรงแม่เหล็กไฟฟ้าค่ะ ทำให้ จากนิวเคลียสเลยกลายเป็นอะตอม สรุปตอนนี้เอกภพเกิดอะไรขึ้นมา ตอนนี้เอกภพเกิดอะตอมของไฮโดรเจน เห็นไหม แล้วก็เกิดอะตอมของฮีเลียม ทันนะคะ ทันนะคะ และอย่าลืมนะ เอกภพมีพลังงานแล้วด้วยนะ ตั้งแต่ตอนแรกนะ พลังงานที่ชื่อว่าโฟตอนนะ สุดท้ายค่ะ สุดท้ายจะหมดแล้วลูก ผ่านไปหนึ่งพัน ล้านปีค่ะ ผ่านไปหนึ่งพันล้านปีค่ะ อุณหภูมิเอกภพจะลดลงเหลือเพียงแค่ขีดเส้นใต้ อุณหภูมิเอกภพจะลดลงเหลือเพียงแค่หนึ่งร้อยเคลวิน นะ อุณหภูมิเอกภพจะลดลงเหลือแค่หนึ่งร้อยเคลวิน จำได้ไหม มันจะมีอะตอมที่เกิดขึ้นคืออะตอมของไฮโดรเจน แล้วก็มีอะตอมของฮีเลียมเกิดขึ้น มันไม่อยากเป็นแค่อะตอมละ เออ มันอยากจะเป็นอย่างอื่น อะตอมของไฮโดรเจนและอะตอมของฮีเลียม ก็เลยรวมตัวกันเองเลย จับกันเองเลย รวมตัวกันด้วยแรงที่ชื่อว่าแรงโน้มถ่วงค่ะ รวมตัวกันด้วยแรงที่ชื่อว่าแรงโน้มถ่วง เกิดเป็นอะไร เกิดเป็นเนบิวลาค่ะ แล้วเนบิวลาก็จะทำให้ก่อกำเนิดเป็นกาแล็กซี่ ก่อกำเนิดเป็นดาวฤกษ์ต่อมาค่ะ จบ